สวัสดีครับ ผมเด็กชายทัตพงศ์บุญธรรมติรวุฒิชื่อเล่นชื่อว่าพลครับ มาจากโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวันครับ
สวัสดีครับผมนรพัฒน์คุณาเรืองเดชครับชื่อเล่นชื่อออโต้มาจากปทุมวันเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจตุธร สุทรัพย์ชื่อเล่นชื่อตูนครับ มาจากโรงเรียนสาธิตปทุมวันเหมือนกันครับ
ของผมเริ่มเรียนตั้งแต่ตอนป .6 ครับ
ของผมตอนเริ่มเรียนตอนป .5 ครับ
ผมเริ่มเรียนตั้งแต่ป .5 ครับ
ก็ได้เควิทกับเตรียมอุดมครับ แล้วก็สำรองมหิดล
ของผมได้เตรียมอุดมแล้วก็มหิดลครับแล้วก็สำรองเควิทที่16ครับ
ผมได้ตัวจริงโรงเรียนเตรียมอุดมเอ็มวิทแล้วก็เควิทครับ
มีรุ่นพี่แนะนำมาครับ แล้วก็ชอบสไตล์การสอนที่เรียนตั้งแต่ตอนป .6 ก็เลยมาเรียนครับ
ก็ตอนป .5 ก็ไปเดินแถวๆตึก CP ครับแล้วก็เจอโบชัวครับก็เลยรู้สึกอยากลองเรียนแล้วก็ลองเรียนไปแล้วก็ชอบครับ
คุณแม่สมัครให้ครับแล้วผมก็ลงมาเรียนที่ตอนนั้นอยู่ตรงตึกพญาไทครับ แล้วผมไปเรียนรู้สึกว่าชอบสไตล์การสอนของครูป้อมครับ ก็เลยเรียนมาถึงม.3 เลยครับ
ก็พวกเราทั้ง3คนเลือกเควิทก็เพราะว่าพอได้มาเรียนครูป้อมนะครับก็มีรุ่นพี่มาช่วยพูดให้ฟังครับแล้วก็ได้จากไป Open House ครับก็รู้สึกชอบพวกบรรยากาศหรือพวกการเรียนต่างๆครับ ขอชวนน้องๆทุกคนนะครับมาเรียนครูป้อมกันนะครับเพราะว่าพวกเรา3คนเนี่ยก็เห็นจุดดีของครูป้อมที่ต่างๆกันครับผมก็อย่างเช่นคนแรกเลยครับ
ก็สอนสนุกครับลืมเวลาเลยครับ
ก็ของผมนะครับครูป้อมสอนเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้คุยกันครับได้คุยกันมากขึ้นครับ
ครูป้อมมีประสบการณ์ในการสอนเด็กมาหลายรุ่นครับ ทั้งที่สอบเข้าเตรียมอุดมเควิทหรือว่าเอ็มวิทด้วยครับ
อยากให้น้องๆทุกคนนะครับมาเรียนกันจริงๆนะครับแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของลูกศิษย์ครูป้อมนะครับ
ก็อยากขอขอบคุณครูป้อมที่สอนผมมาตลอดมาครับ ก็ ชอบเรียนกับครูป้อมมากๆครับ เพราะว่า เรียนแล้วครูป้อมมีแบบให้เราได้คุยกันว่าทำไมเหตุผลถึงเป็นอย่างนี้ แล้วก็ชอบเรียนพวกคอร์สแลบของครูป้อมด้วยครับ ค่อนข้างสนุกมากๆครับ
ก็ครูป้อมนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจกับนักเรียนมากๆเลยครับเขายอมเสียสละเวลานอกการเรียนนะครับมาเพื่อช่วยผมแนะนำเรื่องการทำพอร์ตครับแล้วก็ช่วยแนะนำเรื่องสัมภาษณ์ให้เพื่อนคนหนึ่งครับ
ครับก็ครูป้อมก็ช่วยผมทั้งทำพอร์ตแล้วก็ช่วยสัมภาษณ์ด้วยครับทำให้แบบผมรู้ว่าตัวเองควรจะพูดแบบประมาณไหนด้วยน้ำเสียงประมาณไหนต้องพูดด้วยความเร็วในการพูดประมาณไหนก็คือมีความแบบ ใส่ใจผมมาตลอดครับแล้วก็ ยังมีคำถามที่แบบค่อนข้างจะตรงด้วยครับคำถามตอนสัมภาษณ์